ทำยังไงล่ะมันจะจบนะฮะเขมรนั่น แม่อยากให้จบเร็วๆเบื่อเบื่อที่สุดเลยลูก รีบกลัวเขายิงมา จะอพยพอีก ระวังตลอดเวลา
จะได้อพยพอีกก็เลยรีบเกี่ยว
อ่า รีบเกี่ยวให้มันเสร็จเร็วๆนั้นก็ ดำแล้วก็อพยพไป กลับมาก็เกี่ยว <laughs> เกี่ยวให้เสร็จ โอ้รอบแรกมันก็มาแบบอันนี้เนาะเตรียมตัวก็ไม่ทัน
แบบกระทันหันเลย
แม่เนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยแบบ ไม่รู้จักอะไรเลย <laughs> แซงรถปิกอัพไปเลย แต่แรกแม่ก็ขายของกับพวกเขมรนั่นแหละเนาะ ขายของซื้อของมาขาย อยู่นำกันดีๆยังจะมากัดกันกำลังเกี่ยวได้งานหนึ่งเกี่ยวเมื่อวานกับวันนี้ทำเดือนก็พอดีมาเกี่ยว เกี่ยวเสร็จก็เอาอีกแล้วเนาะลูกเอ้ย ทำยังไงล่ะมันจะจบนะฮะเขมรนั่น แม่อยากให้จบเร็วๆเบื่อเบื่อที่สุดเลยลูก อืม มึงใดเลยสิจบเร็วๆจะทำอะไรก็ทำเร็วๆเถิด <laughs> พาทำพามันเสร็จไป
ก็ให้มันเสร็จมันอันนี้หน่อย
ก็ได้หากินสุขสบายเหมือนเดิม
อ่ะ คาราคาซังชาวบ้านเขาก็ ตื่นตื่นตลอดแหละ ได้ยินอะไรมันก็กังวลก็ผวา